เอามาอีกแล้ว
คือสิหิวแฮงเลยนั่น
ตาจมกับโบเอ้าที่แม่ที่มายามไหนวะ
ที่มันไลน์ถามแม่เรื่อยๆนะมันหิวเขา
หิวแล้ว
หิวแฮง
พวกเธออยู่ไสอยู่บ้าน
แม่นะ
อ่าฉันเรียกว่าไปเธออยู่อั่น
ขอนแก่นไอ้เฮ็ดอะไร
อยู่ชุมแพอยู่พุ่นบ้านสมสมกกพุ่นแล้วฉันฉันมาตั้งแต่สิบโมงแล้ว
อืม อืม
เที่ยงนี่แหละพอดีครับมาเตรียมของเตรียมอะไร
ถ้าตาอยู่บ้านโศกตาตื่นบ่ทันแม่ดอก
เหรอ
อืมก็เลยมารออยู่นี่
ตาตาน่ะทันอยู่แต่ว่าตาต้องเตรียมของเด็กหน่อยแม่
โอ้พักกันมาแต่เมื่อคืนติ
ใช่
โอ้
พร้อม
เพราะว่าของเด็กหน่อยมันก็หลายร้องไม่ลูกเบิ่งสิลูก
กูก็มีมาก่อนน่ะล่ะกูจังรู้
โอ้โห
ก็ว่าอยู่
ของว่าซั่นบอกกับโบอุ้ยแม่ที่มาฮอดจากมึง
มันคือตื่น
แม่แม่เคยบอกว่าเตียงอยู่นะอ๋ออดเอาก็ได้ว่า
ถามแล้วถามอีก
เออทอบาอยู่เป็นหยังไอ้ตาคือได้ถามทุกระยะทุกระ
อืม
ทุกระยะหรือว่าไอ้ตาเขาแต่ตื่นมาทอบา
เออแม่นอยู่ก็ว่ามันว่าจะตื่นฉันมันหัวจะออกบ้านสมสมกกกับเมียมันด้วย
หิวเขา
ไอ้ตาคือเอาหน่อยแถเอาอีก มันเป็นสลับกันเลยเด่นเนี่ยท็อปกินเท่านี้
บ่แท้เหรอ
อืมถ่ายเขาเลยซองเนี่ยเบิดเบิ่งเนี่ยแซ่บ
แบบแบบ
เว้าแท้ไอ้ตาอีหลี
อือมันเอากลับบ้านได้บ่ฮึ
เพิ่นบ่แนะนำให้เอากลับไปอันอันน้ำอันนี้มันกินอยู่อั่นหม้องอื่นมัน
ประเทศสวนแม่แม่
เออมันแม่นบ่เคย
น้ำกะทิประเทศสวนแม่
หนูนะมักกินซั่นเด้
สิเอากลับบ้านเทื่อนึงแล้ว
ลอดช่องอยู่ในไก่บางนานมีร้านอะไรแซ่บๆ
โชคเจริญนะครับ
อืม
แล้วแล้วตัวน้ำตา
มันมีอยู่เหรอ
ผมว่าประชดเจ้าก็อื้อเนาะ
อ่ะกำลังคิดอยู่
อืม
ที่สลับกันระหว่างสงเจริญกับอะไรลูกไก่อะเนี่ย
อ๋อ
ถ้าคิดว่าเป็นร้านนั่นแต่เนี่ย
ปลาอืม
ฉันลืมดีกว่าฉันว่าไม่กิน
สี่สองสองออกแท้ๆแน่ๆนอนๆบ่รู้สิเฮ็ดเรื่องราวอิหยังก็เลยออกมาแบบนั้น
จะไปทอดแอร์ดอทอันอันเมื่อเช้าให้พี่ตา
แต่มันจะกินข้าวเป็นตาแซ่บแท้
แล้ว ฮะ
จวดเอาจวดเอา
แล้วย้ายลิงมาไหนบ่เนี่ยฮะ
แล้วก็กูจะเฮ็ดจั่งใด
เออ
มันลักเอาเงินกูตลอดที่ตลอดปีตลอดชาติตลอดยามแท้
อืม
เมื่อใดกูสิหมดเวรหมดกรรมโอ้ย มันบ่หมดดอกเวรกรรมนั่นเจ้าก็อย่าโง่ เจ้านั่นนี่แม่เจ้ารู้เรื่องบ่ว่าเจ้า เจ้าบ่ทันคนที่จะขโมยได้แม่
อืม
เงินนั่นน่ะภาษาซ้ำเจ้านี่มองตาเดียวชีวิตมนุษย์มันชีวิตเดียวเจ้าก็เข้าห้องน้ำกินอยู่หม้องนี้ขี้อยู่หม้องนั้น
มาพี่ตัก
ครับ
เป็นหยังมันจังสิบ่รู้เจ้าเอาเงินเก็บไว้เจ้าต้องเก็บอยู่โตเจ้าเท่านั้นมันจังสิปึกโง่หลาย
นะครับแต่ว่าองศาต่างกัน
ท้องน่ะบ่ทันโดนเสียเหมือนเสียหนูโลดเนาะ
เสื้อเสื้อแบบผู้เฒ่า
อืม
มักกะแลงเอ้ยมักเสื้ออย่างนะครับหน้าที่นี้ช่องใส่เงินพ่อเลยเรา
อืม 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 เอา
ไม่ต่าง
คนเฮาอยู่นำกันซุมื้อมันรู้วิธีการใช้ชีวิตเรียบร้อยแล้วรู้แม้กระทั่งกระเป๋าเงินอยู่ไสอาบน้ำอยู่หม้องใดผู้เฒ่ามันสิอยู่ไสมันบ่ได้สาดคือเฮาเด้ผู้เฒ่าจักแม่ยายอะคนจ้องจะเอานี่มันเอาได้หมดมันรู้หม้องหมดมันรู้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ตำรวจแล้วนะ
อืมวะ
เสียอยู่ของน้ำเสียอยู่ชั้นสอง
ใส่เงินมื้อเช้าเนี่ย
อืม
ในในกระเป๋าเราเราก็ไป
พี่บูกินอีก
หืม
เก็บผักมาให้แม่เราสิอาบน้ำ
กินอีก
ฉันรอปู่แป๊บนึงฉันยานฉันกินบ่เบิด
แล้วเอาไว้ข้างนอกกับจักรยาน
อืม
อืม
เดี๋ยวฉันกินไม่ต้องห่วง
มันอร่อยนะครับ
เราไม่ได้ซื้อของเมื่อเช้าให้นางบอกครับ
ของมื้อเช้า
ครับ
ของมื้อเช้าก็เงินต่างหาก
อ๋อ
อืม เงินพันนี่เป็นแบงค์พันเต็มๆเงินที่บักตะให้เราแล้วว่าเราสิไปทำบุญมื้อนี้
ครับ
เงินแบงค์พันเนี่ยกูว่าจะใส่กระเป๋ากูเนี่ยกูสิไปวัดกูอาบน้ำกูสิไปวัดเราเนี่ย
Thank you
โอ้ยเรื่องเงินอีแม่สิไปวัดเราจำแม่นคือหยังนี่แก
ขอบคุณ
เออแล้วว่าสิลืมเออบอกท้องน่ะบ่ทันหมด
ได้ค่ะ
อืม
บ่ทันโดนหมดแน่นอน เจ้าอย่าทะลึ่งนะเสียลูกเจ้าของ
อืมเสียแค่เอา
เออเสียแท้ๆ
ดูนะ
เพราะอะไร คนมันบ่ได้เฮ็ดงานมันมันดูดเจ้าของเข้าซุมื้อเด้ มันบีบซุมื้อซุมื้อเด้แม่นบ่ล่ะ บีบซุมื้อซุมื้อยิ่งยิ่งย้ายรู้ว่า เงินเสียแล้วสิมันระมัดระวังตัวแล้วมันบ่มีเงินให้ไว้ให้ให้รักมาที่เนี่ย
อะไรขึ้น
บีบ บีบเขาบีบเขามันสิเอาท้อง
อืม
นิสัยของโจรนิสัยของคนสิเอาเพิ่นเลยเอาท้องมาให้นางซะเจ้าสิมาใส่โซ่บ่ได้เฒ่าสิตายแล้วก็บ่ได้บอกแล้วอย่างดอกบอกแต่ว่าต้องไปซีเรียสมันเสียก็เสียไป แต่ว่าก็ก็อย่าเฮ็ดให้มันเสียดูหลายเจ้าของรับผิดชอบเงินบ่ได้ก็มันก็มันก็บ่ไปเฮ็ดงานไสเนาะบักสุกได้นอนบ่เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดอกสุก
นี่
ครับ.